พรุ่งนี้เราไปไหน วะ ไม่ไปขุดทราย
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วไอ้ต้ามันหายไปไหนวะ
เออจริงว่ะ
สงสัยมันไปหาไอ้แพทริกมั้ง
เออจริงว่ะสงสัยจะใช่ เอ้า
เอ้าแพทริก เอ็งเห็นไอ้ต้าไหม
ไม่เห็นพอดีผมกำลังจะไปกินข้าว
อ๋อพวกเราก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน
เอองั้นไปด้วยกัน
ได้
อ้าว กินข้าวกันเหรอ
เอ้า แล้วไม่สั่งกันอ่ะ
อ๋อสั่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เสร็จอ่ะต้องรอ อยากกินของอร่อยอ่ะต้องใช้เวลา
ร้านนี้เขาอร่อยสุดแล้ว
แล้วเราไม่ ถามหาไอ้ใต้อ่ะ
เออลืมเลยแล้วนี่เห็นไอ้ต้าไหมอ่ะ
ทำไมหรอไอ้ต้าเขาทำไมหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรหรอกจ้า
แล้ว พวกเธอกินอะไรเหรอจ๊ะ จะได้สั่งเหมือนกัน
หืมไอ้เตี้ย
อ้าว เตี้ยก็มีหัวใจนะเว้ย เดี๋ยวอีกแป๊บก็สูงแล้ว
ปะไปหาข้าวมากินก่อน
วันนี้เป็นวันเข้าค่าย รู้ไหมว่าทำไมครูถึงเอาเด็กเล็กกับเด็กโตมารวมกัน
ไม่รู้ค่ะ
ก็พวกเธอเป็นเด็กกิจกรรมไง
อ๋อ รู้แล้วครับ
มึงพูดทั้งปีอ่ะกูยังไม่เห็นรู้เลย
โอ้โหอย่ามาทำเป็นอวดเก่งข้ามโต๊ะเดี๋ยวก็โดดถีบเลย
ทำเป็นอวดเก่งไหนลองถีบข้ามโต๊ะสิ
ไส้ว่ะ
พอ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  นี่ไงครูถึงต้องเอาพวกเธอมารวมกันนี่ไง
อ๋อ
เออ ได้ข่าวมาว่าคนที่มันกระทืบตุ๊กแกมันหาย
ดีสมป่าเนี่ยมันไปเป็นตุ๊กแกแล้วมั้ง ตักตักตักแก
เล่นเลยไปเงาะไป